เปลวไฟคุ้นเคยค่ำคืนหนึ่งบ้านเงียบสงัดในหมู่บ้านเล็กๆ มีเพียงเสียงหมาที่หอนวิวตามแรงลม แต่ทันใดนั้นกลิ่นเหม็นเน่าก็โชยคลุ้งเข้ามา เจ้าของบ้านชื่อสมชาย เขาพยายามเปิดหน้าต่างไล่กลิ่นออกไป แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรกลิ่นกลับยิ่งแรงขึ้น สมชายเดินตามกลิ่น ห้องนั่งเล่นไม่มีอะไรผิดปกติ ห้องครัวสะอาดไม่มีเศษอาหารบูด แต่กลิ่นกลับลอยมาจากกำแพงด้านหนึ่ง เขาแนบหูฟัง รู้สึกได้ถึงความว่างเปล่าเหมือนด้านในไม่ตัน หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาที สมชายตัดสินใจหยิบค้อน เขามือสั่นแต่ความสงสัยกดดันให้ลงมือ เสียงทุบผนังดังปัง ปัง ปัง ก้องกังวาน ผงปูนร่วงลงทีละน้อย จนเกิดช่องว่างเล็กๆ กลิ่นเหม็นเน่าพวยพุ่งออกมาทันที สมชายแทบสำลัก ดวงตาแสบน้ำตาไหลไม่หยุด เขาก้าวถอยหลังแต่ความอยากรู้ยังรั้งไว้ เมื่อช่องผนังกว้างขึ้น เขาส่องไฟฉายเข้าไป สิ่งที่เห็นทำให้ร่างกายแข็งทื่อ ภายในมืดทึบ มีเงาร่างคนแน่นิ่ง เสื้อผ้าขาดรุงริ่งผิวหนังคล้ำซีด สมชายผงะหัวใจแทบหยุดเต้น นี่ไม่ใช่ภาพลวงตา แต่มันคือร่างศพที่ถูกซ่อนอยู่หลังผนังบ้าน สมชายยืนนิ่งร่างกายสั่นสะท้าน มือที่ถือไฟฉายแทบหลุดร่วง เสียงหัวใจเต้นแรงดังชัดจนเหมือนจะได้ยินออกมา กลิ่นเหม็นเน่าหนักขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก อากาศในบ้านอึดอัดเหมือนกำลังถูกบีบคั้น เขาก้าวถอยหลังแต่สายตายังจับจ้องไปที่ช่องผนัง ดวงตาของศพเบิกกว้างแม้ไร้ชีวิต แต่กลับเหมือนกำลังจ้องตอบ แววตาที่แข็งค้างนั้นทำเอาสมชายขนลุกเกลียวไปทั้งร่าง สมชายหอบหายใจแรง เขาพยายามตั้งสติคิดหาคำตอบ ศพมาอยู่ในบ้านเราได้ยังไง ใครเป็นคนทำ ขณะเดียวกันเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากเพดาน เหมือนเสียงฝีเท้าคนเดินช้าๆ แต่สมชายรู้ดี เขาอาศัยอยู่บ้านนี้เพียงลำพัง เขาเงยหน้ามอง ไฟฉายสั่นไหวไปตามแรงมือ เงาดำวูบหนึ่งเคลื่อนไหวผ่านมุมเพดานอย่างรวดเร็ว สมชายใจหายวาบ บรรยากาศรอบตัวเย็นเยือกลงอย่างผิดปกติ ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิทไม่มีลมพัดแม้แต่น้อย เขาอยากวิ่งหนีออกจากบ้าน แต่ขากลับหนักเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น สายตายังคงถูกดึงดูดไปยังผนังที่ศพนั้นซ่อนอยู่ ทันใดนั้น เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นใกล้หู เสียงแหบพร่าแต่ชัดเจนจนทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ทำไมถึงรื้อที่ซ่อนของข้า สมชายหน้าซีดเผือดเหงื่อไหลซึมทั่วแผ่นหลัง เขาหันขวับไปมองรอบบ้านแต่กลับไม่เห็นใคร เสียงกระซิบเมื่อครู่ยังคงดังก้องอยู่ในหัว เหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ใกล้มาก ใกล้จนได้ยินลมหายใจแผ่วเบา เขากำค้อนขึ้นแน่น ปลายนิ้วเย็นจนชา แต่ยิ่งพยายามตั้งสติกลับยิ่งรู้สึกว่ามีสายตาหลายคู่กำลังมองมาจากความมืด ไฟฉายในมือกระพริบวูบวาบสสมชายตัวสั่นเทา เสียงกระซิบยังวงเวียนอยู่รอบหู เขาหายใจติดขัดเหมือนมีมือเย็นเฉียบกดทับหน้าอก ไฟฉายดับวูบทันที บ้านทั้งหลังตกอยู่ในความมืดสนิท เหลือเพียงความเงียบที่ปะปนกับเสียงฝีเท้าบนเพดาน ตึก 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 คราวนี้ไม่ใช่เสียงวิ่งวนแต่เป็นเสียงช้าๆหนักแน่น เหมือนใครบางคนกำลังก้าวลงมาทีละขั้นจากบันได สมชายพยายามคลำหาประตูอีกครั้ง มือเขาลูบไปทั่วแต่บานประตูกลับหายไป กลายเป็นผนังปูนเรียบเหมือนกับไม่เคยมีทางออกตรงนั้น หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เขาหันกลับไปที่ช่องผนัง ศพในนั้นตอนนี้ขยับแล้ว ดวงตาขาวโพลนค่อยๆกลอกมามองตรงๆ ริมฝีปากที่แตกแห้งเริ่มขยับ เสียงแหบพร่าดังออกมาเหมือนลมหายใจจากขุมนรก เจ้าคือคนต่อไป สมชายกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงกลับสะท้อนวนไปมาในบ้านราวกับถูกกลืนกิน ร่างของเขาแข็งทื่อขาไร้เรี่ยวแรง และบางสิ่งกำลังเคลื่อนออกมาจากช่องผนัง ช้าๆ ร่างนั้นค่อยๆเลื้อยออกมาจากช่องผนัง แขนผอมแห้งซีดเผือดเหมือนกิ่งไม้ตาย เล็บยาวดำขูดกับปูนดังครืด ครืด สมชายเบิกตากว้าง เขาพยายามถอยหนีแต่ขาหนักเหมือนถูกถ่วงด้วยโซ่ เสียงหัวใจดังชัดจนกลบทุกอย่างรอบข้าง เงาร่างนั้นเงยหน้าขึ้น ผิวหนังหลุดลอกเป็นแผ่นดวงตาขาวโพลนเต็มเบ้า รอยยิ้มแห้งผากฉีกกว้างจนเห็นเหงือกคล้ำ สมชายพยายามกรีดร้อง แต่เสียงกลับขาดหายราวกับลำคอถูกบีบรัด ด้วยมือที่มองไม่เห็น ความหนาวเย็นแทรกซึมเข้าสู่กระดูก แล้วเสียงกระซิบก็กลับมาอีกครั้ง คราวนี้ดังพร้อมกันรอบห้องเหมือนมาจากหลายร่าง ทุกคนที่รู้ต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป ทันใดนั้นไฟทั้งบ้านก็ติดพรึบขึ้นเอง สมชายหันซ้ายหันขวา บ้านกลับดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผนังที่เขาทุบพังหายไปกลายเป็นผนังเรียบแน่นเหมือนเดิม แต่ที่พื้นตรงหน้า มีรอยเท้าเปื้อนเลือดสดใหม่ทิ้งทางเป็นแนวยาวไปจนถึงห้องนอนของเขาเอง สมชายยืนนิ่งใบหน้าซีดเซียว สายตาจับจ้องไปที่รอยเท้าเปื้อนเลือดซึ่งทอดยาวหายเข้าไปในห้องนอนของตน ทุกย่างก้าวที่ทิ้งร่องรอยไว้เหมือนกำลังเชื้อเชิญให้เขาเดินตามเข้าไป หัวใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ มือที่กำค้อนเริ่มสั่นสะท้าน แต่ความสงสัยผสมความหวาดกลัวกลับผลักดัน ให้สมชายก้าวเท้าเข้าใกล้ทีละก้าว เมื่อเขาเอื้อมมือผลักประตูห้องนอน บานประตูส่งเสียงเอียดอาดยาวนาน กลิ่นเน่าที่หายไปเมื่อครู่กลับโชยออกมาอีกครั้งหนักกว่าเดิม ภายในห้องนอนมืดสนิท มีเพียงรอยเท้าเปื้อนเลือดที่ค่อยๆจางหายตรงปลายเตียง สมชายส่องไฟฉายตามแต่สิ่งที่เห็นกลับทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ บนเตียงนอนมีร่างหนึ่งนอนนิ่ง มันคือร่างของเขาเอง สมชายกำลังนอนตายตาเบิกโพลง เสื้อผ้าที่ใส่เหมือนกับเขาทุกประการ สมชายยืนตัวแข็ง ไฟฉายในมือร่วงตกกระแทกพื้นจนดับวูบ ในความมืดนั้นมีเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นรอบห้อง เจ้าออกไปจากที่นี่ไม่ได้ เพราะเจ้าคือหนึ่งในเราแล้ว เสียงหัวเราะยังคงสะท้อนก้องอยู่รอบห้อง สมชายหอบหายใจแรงจนเหมือนปอดกำลังจะระเบิด เขาขยี้ตาซ้ำๆหวังว่าทุกอย่างเป็นเพียงภาพลวง แต่ร่างบนเตียงยังคงนอนแน่นิ่ง ตาเบิกกว้างจ้องมองตรงมาที่เขาไม่กระพริบ เป็นดวงตาเดียวกันกับที่เขาใช้มองโลกทุกวัน สมชายถอยหลังชนผนังห้อง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้งคราวนี้ดังใกล้หูจนชัดเจน นี่คือชะตาของทุกคนที่ได้กลิ่น ทันใดนั้นไฟฉายที่ตกพื้นก็ติดสว่างวาบขึ้นเอง แสงนั้นสะท้อนให้เห็นเงาคนจำนวนมากยืนเรียงรายอยู่รอบห้อง ทุกเงาล้วนเป็นร่างซีดๆผิวเปื่อยกลิ่นเน่าฟุ้งกระจาย พวกมันก้าวเข้ามาพร้อมกัน ดวงตาขาวโพลนทุกคู่สายตาจับจ้องที่สมชาย เสียงกระซิบซ้อนทับกันนับสิบจนกลายเป็นเสียงกรีดร้องแหลมสูง สมชายเอามือปิดหูแต่เสียงนั้นกลับแทรกเข้ามาในหัว ภาพเริ่มพร่าเลือนโลกหมุนคว้าง เขาล้มลงคุกเข่ามองเห็นร่างของตนเองบนเตียงเริ่มยกแขนขึ้นช้าๆ ริมฝีปากของร่างนั้นขยับพร้อมเปล่งเสียงเดียวกันกับเงาทุกตัวในห้อง ต้อนรับสู่บ้านของความตาย เงาทุกตัวยังคงก้าวเข้ามาใกล้ เสียงกระซิบดังประสานเป็นคลื่นชวนเวียนหัว บรรยากาศในห้องนอนหนาวเย็นลง จนไอน้ำลอยออกจากลมหายใจของสมชาย เขาพยายามคลานถอยหนีแต่ทุกครั้งที่เงาพวกนั้นก้าวเข้ามา พื้นห้องกลับยืดยาวออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ราวกับเขากำลังติดอยู่ในเขาวงกตของบ้านหลังนี้ สมชายกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงของเขากลับแผ่วราวกับถูกดูดกลืนไปในอากาศ เหลือเพียงเสียงหัวเราะที่ก้องสะท้อนกลับมา ทันใดนั้นร่างบนเตียงร่างของเขาเองค่อยๆลุกขึ้น ดวงตาขาวโพลนยังคงจับจ้องไม่วาง มันยกแขนขึ้นชี้ตรงมาที่สมชายอย่างเย็นชา แล้วเสียงทั้งหมดก็เงียบกริบในชั่วพริบตา บรรยากาศอึดอัดราวกับเวลาหยุดนิ่ง สมชายรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหายไปเหลือเพียงเขากับร่างนั้น ริมฝีปากของร่างบนเตียงค่อยๆขยับ เอื้อนเอ่ยประโยคที่ทำให้เลือดในกายสมชายเย็นเฉียบ เจ้าจะไม่เหลือแม้แต่เงาหลังคืนนี้ ทันทีที่คำพูดสิ้นสุด ไฟทั้งห้องดับสนิท ความมืดทึบกลืนกินทุกอย่าง รวมถึงเสียงกรีดร้องสุดท้ายของสมชายด้วย เช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อนบ้านเริ่มสังเกตว่าบ้านของสมชายเงียบผิดปกติ ปกติแล้วเขาจะเปิดหน้าต่างออกมารดน้ำต้นไม้ทุกเช้า แต่วันนี้ไม่มีแม้แต่เงา กลิ่นเหม็นเน่ากลับโชยออกมาจากบ้านหลังนั้นอีกครั้ง หนักกว่าเดิมจนผู้คนในละแวกต้องเอามือปิดจมูก พวกเขาพากันเรียกหาสมชายแต่ไม่มีเสียงตอบกลับ สุดท้ายชาวบ้านรวมตัวกันแจ้งเจ้าหน้าที่ เมื่อตำรวจมาถึงและเปิดประตูเข้าไป ภาพที่เห็นทำเอาทุกคนถึงกับขนลุกซู่ ภายในบ้านเงียบสนิท ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ แต่บนพื้นห้องนั่งเล่นมีรอยเท้าเปื้อนเลือดยาวเป็นแนว ลากเข้าไปยังห้องนอนของสมชาย ตำรวจผลักประตูเข้าไป สิ่งที่พบคือเตียงนอนว่างเปล่า บนที่นอนมีเพียงคราบเลือดแห้งกรัง และรอยบุ๋มลึกเหมือนมีใครนอนทับอยู่นาน แต่ที่ทำให้ทุกคนเย็นวาบไปทั้งร่าง คือผนังด้านหนึ่งที่เพิ่งถูกปูนฉาบใหม่สดๆ ยังไม่ทันแห้งดีนัก หนึ่งในเจ้าหน้าที่ลองเคาะดู เสียงโพรงว่างก้องสะท้อนออกมา ก่อนที่ความเงียบจะปกคลุมทั้งห้อง ไม่มีใครกล้าทุบผนังนั้นต่อ เพราะทุกคนต่างรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองจากด้าน เสียงเคาะเบาๆจากหลังผนังดังขึ้นกระทันหัน ตึก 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 ทำเอาเจ้าหน้าที่ทุกคนหยุดนิ่งเหมือนถูกสะกด กลิ่นเหม็นเน่าโชยแรงขึ้น บางคนถึงกับอาเจียนออกมา แต่สายตาของทุกคนยังคงตรึงแน่นที่ผนังนั้น หัวหน้าทีมสั่งเสียงสั่น ทุบมันออกมาเดี๋ยวนี้ เราต้องรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน เจ้าหน้าที่สองนายก้าวออกไปข้างหน้า มือจับค้อนหนักอย่างลังเล เสียงทุบดังปัง ปัง ก้องไปทั่วทั้งบ้าน เศษปูนร่วงลงมากองกับพื้น จนเกิดช่องกว้างพอให้แสงไฟส่องเข้าไป และภาพที่ปรากฏด้านในทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ ภายในผนังแคบๆ มีร่างของสมชายถูกอัดแน่นอยู่จริง ใบหน้าซีดขาวดวงตาเบิกกว้าง สภาพเหมือนเพิ่งเสียชีวิตไปไม่นาน สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกซู่กว่านั้น คือบนใบหน้าของสมชายยังมีร่องรอย รอยยิ้มกว้างจนน่าขนพอง เหมือนเขายินดีที่จะอยู่ในนั้น ทันใดนั้นไฟในบ้านก็ดับพรึบ ความมืดทึบปกคลุมไปทั่ว และเสียงกระซิบเบาหวิวก็ดังขึ้นรอบห้อง เขาไม่ใช่คนสุดท้าย หลังจากเสียงกระซิบจางหายไป ความมืดยังคงปกคลุมทั่วทั้งบ้าน เจ้าหน้าที่หลายคนรีบฉายไฟฉายไปรอบๆ แต่สิ่งที่เห็นกลับทำให้ขนลุกไปทั้งร่างบนผนังห้องนอนเต็มไปด้วยรอยมือเปื้อนเลือด เหมือนมีใครนับสิบพยายาม ดิ้นรนขูดออกมาจากด้านใน ร่องรอยยังสดใหม่แดงฉ่ำจนหยดเลือดไหลรินลงสู่พื้น เพื่อนบ้านที่ยืนมุงอยู่หน้าบ้านต่างกรีดร้อง เมื่อพวกเขาเห็นว่าหน้าต่างทุกบานในบ้าน มีเงาคนซีดขาวมายืนแนบมองออกมา ดวงตาขาวโพลนเหล่านั้น จ้องตรงไปที่ผู้คนด้านนอก ปิดบ้าน ออกมาเดี๋ยวนี้ เสียงหัวหน้าทีมตะโกนลั่น แต่ก่อนที่ใครจะก้าวออกจากห้อง ประตูบ้านทุกบานก็ปิดสนิทดังปัง พร้อมกันเองทั้งหมด ความเงียบโอบล้อมอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงลมหายใจหนักๆของเจ้าหน้าที่ และกลิ่นเน่าที่ทวีคูณราวกับซากศพหลายสิบกำลังเน่าเปื่อยในที่แห่งนี้ ทันใดนั้น หนึ่งในเจ้าหน้าที่หันไปเห็นกระจกเก่าตั้งอยู่ตรงมุมห้อง ในกระจกสะท้อนภาพทุกคนที่อยู่ในนั้น แต่กลับมีร่างของสมชายยืนปะปนอยู่ด้วย ทั้งที่ศพของเขายังอัดแน่นอยู่ในผนังตรงหน้า ดวงตาขาวโพลนของสมชายในกระจก ค่อยๆเหลียบมองทุกคน ก่อนริมฝีปากจะเสยยิ้ม พร้อมขยับพูดประโยคเดิม เขาไม่ใช่คนสุดท้าย เงาสะท้อนในกระจกของสมชายยังคงยิ้มเย็น เจ้าหน้าที่ทุกคนเริ่มถอยห่างจากมัน แต่ยิ่งถอยภาพในกระจกกลับยิ่งขยายใหญ่ จนกินเต็มทั้งบานราวกับกำลังจะก้าวออกมา เสียงเคาะตึก ตึกตึกดังระงมจากทุกทิศ ทั้งผนังพื้นเพดาน เหมือนมีร่างจำนวนมหาศาลพยายามจะทะลุเข้ามา เจ้าหน้าที่คนหนึ่งใจสั่นจนทนไม่ไหว เงื้อมือจะยิงใส่กระจก แต่ก่อนที่ไกปืนจะถูกเหนี่ยว ภาพในกระจกกลับกลายเป็นใบหน้าของเขาเอง ซีดขาวเน่าเปื่อยตาเบิกโพลง เหมือนศพที่เพิ่งถูกฝังในผนังเมื่อครู่ เสียงกรีดร้องดังสนั่น ไฟฉายหลายอันตกกระแทกพื้น แสงสว่างสายไปมาราวกับเต้นระบำแห่งความตาย แล้วอยู่ๆผนังด้านหนึ่งก็ร้าวแตกเปรี้ย เลือดสีดำคล้ำทะลักออกมาราวกับน้ำพุ พร้อมกลิ่นคาวที่แรงจนแทบขาดใจหาย เพื่อนบ้านที่ยืนอยู่นอกรั้วบ้านต่างพากันวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน แต่ไม่ทันได้พ้นซอย พวกเขาก็เห็นเงาคนซีๆยืนเรียงรายเต็มถนน เงานั้นมีดวงตาขาวโพลนเหมือนกับสมชายทุกตัว ชาวบ้านทั้งซอยเริ่มกรีดร้อง เพราะทุกคนเห็นตรงกันว่า แต่ละเงามีใบหน้าที่เหมือนกับพวกเขาเองทุกคน เสียงกรีดร้องของชาวบ้านดังระงมไปทั่วซอย แต่ไม่มีใครกล้าวิ่งเข้าไปช่วยเหลือ เงาคนซีดที่ยืนเรียงรายเต็มถนน ต่างก้าวเท้าช้าๆเข้ามาใกล้ทีละน้อย ในบ้านเจ้าหน้าที่พยายามหาทางหนีแต่ทุกบานประตูหน้าต่างกลับกลายเป็นผนังปูนเรียบ ราวกับพวกเขาถูกขังไว้ในคุกที่มองไม่เห็น ไฟฉายดวงหนึ่งส่องไปที่มุมห้อง มีสมุดเก่าๆปกเปื้อนฝุ่นวางอยู่บนพื้น เจ้าหน้าที่คนหนึ่งหยิบขึ้นมาเปิด ภายในเต็มไปด้วยลายมือสั่นๆของใครบางคน ข้อความหน้าแรกเขียนว่า ใครได้กลิ่นจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ ถัดไปเป็นรายชื่อยาวเหยียด บางชื่อมีวงกลมสีแดงทับ และที่หน้าสุดท้าย มีชื่อของสมชายขีดไว้เรียบร้อย พร้อมกับชื่อของเจ้าหน้าที่ทั้งทีมถูกเขียนตามเข้ามาอย่างสดใหม่ ทุกคนตัวชาเหมือนเลือดในกายหยุดไหล เพราะตัวอักษรยังคงค่อยๆปรากฏขึ้นเอง ทีละชื่อทีละตัว ทันใดนั้นเสียงหัวเราะนับสิบประสานกันก็ดังขึ้น ผนังทั้งสี่ด้านเริ่มซึมเลือดออกมา ไหลลงสู่พื้นจนท่วมข้อเท้า และท่ามกลางความโกลาหลนั้น เสียงกระซิบเย็นเยียบดังขึ้นอีกครั้ง หมู่บ้านนี้ไม่มีใครหนีรอด เลือดสีดำยังคงไหลซึมออกจากผนังไม่หยุด เสียงหยดแม่แม่ก้องสะท้อนทั่วบ้าน เจ้าหน้าที่บางคนเริ่มกรีดร้องอย่างเสียสติ พยายามปีนขึ้นไปบนเฟอร์นิเจอร์เพื่อหนีจากพื้น แต่สายตาของทุกคนยังคงจับจ้องไปที่สมุดเล่มนั้น หน้ากระดาษค่อยๆพลิกเอง เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังบังคับ ข้อความใหม่ค่อยๆปรากฏขึ้นด้วยลายมือสีคล้ำ บ้านหลังนี้คือสุสาน และทุกคนที่เข้ามาจะต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของผนัง ทันใดนั้นพื้นบ้านสั่นสะเทือนแรง เสียงปูนแตกเปรดังไปทั่ว เจ้าหน้าที่คนหนึ่งถูกแรงบางอย่างดึงร่างลงไปในพื้น แขนขาของเขาถูกดูดจมหายไปเหมือนทรายดูด เหลือเพียงเสียงกรีดร้องโหยหวน เลือดจากผนังไหลแรงขึ้น ราวกับบ้านทั้งหลังมีชีวิตและกำลังหิวกระหาย สมุดเก่ายังคงเขียนต่อไปเองอย่างไม่หยุด คราวนี้เป็นชื่อของชาวบ้านทั้งซอย เรียงรายปรากฏขึ้นทีละบรรทัด หนึ่งในเจ้าหน้าที่ตะโกนสุดเสียง มันกำลังเขียนอนาคตของเรา ถ้าไม่ทำลายสมุดนี้พวกเราจะถูกกลืนทั้งหมด เขายกค้อนขึ้นมาจะทุบสมุด แต่ทันใดนั้นเองหน้ากระดาษก็เปล่งเสียงหัวเราะออกมา ดังใส่หูทุกคนพร้อมกัน ไม่มีใครทำลายเรื่องราวนี้ได้ เพราะทุกบรรทัดคือคำสาปที่เขียนด้วยเลือดของพวกเจ้าเอง ค้อนถูกยกขึ้นเหนือหัว แต่อย่างกับมีกำลังมหาศาลมองไม่เห็นฉุดรั้งไว้ มือของเจ้าหน้าที่สั่นเทาจนค้อนร่วงหล่นกระแทกพื้นกึ่ง ทันใดนั้นสมุดเก่าก็พลิกหน้าไปเองอย่างรวดเร็ว ทุกคนเบิกตากว้างเมื่อเห็นหน้ากระดาษปรากฏภาพวาดหยาบๆ เป็นภาพร่างมนุษย์จำนวนมากถูกฝังจมลงในผนังบ้าน ใบหน้าของพวกนั้นค่อยๆชัดขึ้นทีละคน และทุกร่างคือเจ้าหน้าที่ที่ยืนอยู่ตรงนี้ทั้งหมด เสียงกรีดร้องดังก้องขึ้นในหัวทุกคนพร้อมกัน บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนเหมือนจะถล่ม เลือดไหลทะลักลงมาจากเพดานเปื้อนทั่วร่าง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งตัดสินใจคว้าสมุด แล้วฉีกหน้ากระดาษออกด้วยแรงทั้งหมดที่มี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ บนหน้าอกของเขาปรากฏรอยฉีกขาดเดียวกัน เลือดพุ่งกระฉูดออกมา เขาทรุดลงกับพื้นก่อนร่างจะถูกดูดหายเข้าไปในสมุด เหลือเพียงหยดเลือดสาดกระจายเต็มหน้าแรก สมุดค่อยๆปิดตัวเองดังปึ้ง เงียบกริบเลือดที่ท่วมพื้นหยุดนิ่ง แต่บรรยากาศกลับหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม เพื่อนบ้านที่ยังมุงดูอยู่ด้านนอก ตื่นตระหนกเมื่อเห็นหน้าต่างบ้านทุกบาน มีใบหน้าของสมชายและเจ้าหน้าที่คนนั้นกำลังกดหน้าแนบกระจกจ้องออกมาพร้อมรอยยิ้มชวนสยอง และบนประตูบ้าน ปรากฏข้อความใหม่ทีละตัวอักษรเขียนด้วยเลือดสด คืนนี้ถึงตาของพวกเจ้าแล้ว เสียงกรีดร้องโหยหวนของชาวบ้านดังระงมไปทั่วซอย แต่แล้วทุกอย่างก็เงียบกริบลงอย่างกระทันหัน เหมือนเวลาทั้งหมู่บ้านหยุดนิ่งในชั่วพริบตาเดียว ประตูบ้านที่เปื้อนเลือดค่อยๆเปิดออกเอง ภายในกลับกลายเป็นความว่างเปล่า ไม่มีศพไม่มีเลือดไม่มีแม้แต่ร่องรอยการต่อสู้ สมุดเล่มเก่าวางอยู่กลางพื้นเพียงลำพัง หน้ากระดาษเปิดค้างไว้ มีเพียงประโยคสั้นๆที่เขียนด้วยหมึกสีดำ เรื่องราวได้สิ้นสุดแล้ว แต่ทุกสายตาที่ยังจ้องมอง คือบทเริ่มต้นของคำสาปครั้งใหม่ ทันใดนั้นลมแรงพัดผ่านซอย กลิ่นเหม็นเน่าหายไปสิ้น บ้านทั้งหลังยืนเงียบสงัด ราวกับไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้นมาก่อน ชาวบ้านที่เหลือมองหน้ากันด้วยความหวาดหวั่น ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงสิ่งที่เห็น เพราะทุกคนรู้ดีว่าถ้อยคำสุดท้ายในสมุดเล่มนั้น อาจยังคงรอเขียนชื่อถัดไปอยู่เสมอ และนับจากคืนนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครกล้าเฉียดใกล้บ้านหลังนั้นอีกเลย